สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตารางสอบ O-NET ปีการศึกษา 2563 นะครับสำหรับน้องๆ หนูๆ คนไหนที่ กำลัง หาปฏิทินสอบ O-NET ชั้นป.6 อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา นำเสนอเกี่ยวกับตารางสอบ O-NET นะครับ ทีนี้เรามาดูกันสิว่าการสอบในปีนี้จะตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับ ในส่วนของป.6 นะครับจะมีการสอบ วันเสาร์ที่ 13 มีนาคม 2564 นะครับ เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับเป็นเวลาใช้เวลาไป 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็คาบที่ 2 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกาตรงนะครับ เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาทีเป็นวิชาภาษาไทยนะครับ และเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ใช้เวลาในการสอบ 1 ชั่วโมง และ วิชาสุดท้ายนะครับเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับเป็นวิชาภาษาอังกฤษ เวลาที่ใช้ในการสอบใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับ นี่คือเป็นตารางสอบ O-NET ของ น้องๆ ประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับหรือผู้ปกครอง ท่านใดที่สนใจนะครับว่าสอบวันไหนวิชาอะไรบ้างนะครับก็ เข้ามาดูใน ช่องนี้ได้นะครับจะมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ ของป.6 นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาของม.3 แล้วก็ม.6 ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ